สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ วันนี้ผมจะมาสอนทำวิธีการเปลี่ยนไฟ Angel Eye หรือไฟวงแหวนนะครับ ด้านนี้ติดนะครับ ด้านนี้คืออไม่ติดครับ ผมจะ สอนวิธีการเปลี่ยน เรามาดูกล่องที่ผมซื้อมาครับจาก Lazada กล่องหนึ่งก็ สี่ร้อย กว่าบาทครับ เรามาดูนะครับว่าข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ สักครู่นะครับ อ่าออกมาแล้วครับกล่องออกมาจะมีเป็นคู่นะครับสองชิ้น ก็อุปกรณ์พ่วง มาให้ครบชุดเลยครับ ไฟจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็น แฉกๆอย่างนี้ครับอันนี้เป็นอุปกรณ์อะแดปเตอร์ครับ แล้วก็มี ปลั๊กเสียบกับต้นขั้วนะครับ มีมาให้ครบทั้งสองชุดเลยครับ ก่อนอื่นเราก็มาแกะก่อนครับนี่นะครับฝา แล้วก็ หมุนนะครับ มันจะมีเกลียวมันอยู่ หมุนออกมาแล้วก็ ดึง ชุดเก่านะครับ ที่มันขาดออกมา เนี่ยครับ มันจะขดๆอยู่ข้างในอะครับ พยายาม นิดหนึ่งครับพยายามแกะออกมานิดหนึ่ง นี่นะครับหน้าตามันในตัวที่ขาดนะครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ไฟพวกนี้จะไม่ค่อยค่อยขาดที่หลอดนะครับ มันจะขาดที่ตัว แผงมันมากกว่า ครับ ถอดอะแดปเตอร์ออกมา นี่ผมลองดูหัวเดิมนะครับว่ามันจะใส่เฉพาะหัวที่ผมซื้อมาใหม่ได้ไหมนะครับแต่ผมดูแล้วมัน คนละคนละพอร์ตครับใส่ไม่ได้ นี่ครับ ก็เลยต้องถอด ทั้งชุดออกมาเลย ถอดยากครับตรงนี้ถอดยากนิดหนึ่งครับ มัน เป็นเกลียว แน่นครับ มันจะต้องเอามือง้างด้านข้างทั้งทั้งสองอันพร้อมๆกันครับ เนี่ยอ่าครับเนี่ยอันนี้ที่ถอดออกมาก็คือ มันขาดครับสายไฟที่เชื่อมตรงนี้ขาดครับ ทีนี้เราก็จะมาดูชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ก็ดูพอร์ตก่อนว่ามันตรงกันไหมอ่าถ้าตรงกันก็ ถึงจะใส่ได้นะครับผมก็มาเช็คดูว่ามันได้ไหม นี่ครับผมก็เสียบเข้าไป เข้าได้พอดีเลยครับ ทีนี้แล้วก็เอาชุดพ่วงมาใส่ครับ ชุดพ่วงก็ เนี่ยครับผมหาอยู่ครับว่ามันใส่ตรงไหน อ๋อตรงนี้เอง อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ น่าจะกันไฟรั่วครับอันนี้ผมเดา ส่วนนี้ก็เป็นอ่า ตัวพอร์ต เสียบ ตัวไฟนะครับ แค่นี้เรียบร้อยผมก็เดินไปเปิดไฟเช็คครับว่าติดไหม อ่าไฟติดเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ลอง test ดูครับ ว่ามันออกวงแหวนหรือเปล่า ผมก็เลยต้องเอาไปเสียบในขั้วมันดู เนี่ยครับทดสอบดูว่ามันออกที่วงแหวนไหมหรือไปออกที่อื่น อ่าออกที่วงแหวนครับ ใช้ได้ครับ ทีนี้เราก็จะกลับเข้ามาเริ่มประกอบกลับเข้าไปเนี่ยครับมีรูมันแล้วก็ มีพอร์ตเข้าแต่ทีนี้เนี่ยเวลาใส่เนี่ยจะต้อง หนีบไอ้หัวที่มันง้างออกเนี่ยครับ ให้มันเป็น ทางตรง แล้วก็จะได้แยงเข้าไปในรูกลมๆเล็กๆนั่นนะครับ เข้าไปให้มันพอดีกันให้มันเข้ากับ ช่องมันเพื่อที่มันจะได้หมุนได้ครับมันจะได้แน่น ถ้าไม่เข้ามันก็จะ หมุนไม่ได้ครับมันจะหลวมๆยากครับยากมากเรื่องนี้ ก็พยายามครับ ต้องให้คนมือเล็กๆนะครับทำส่วนใหญ่ผู้ชายมือใหญ่ก็จะ ไม่ได้ครับ มันแคบครับตรงนี้ นี่ครับพยายามหาหามุมหาบากอยู่ครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ หาไปเรื่อยครับ อ่าพอได้แล้วเนี่ยครับมันจะได้ของมันเลยครับมันก็จะ หมุนมีเสียงล็อกด้วย อันนี้ภาพนี้ผมกำลังเก็บสายไฟครับบวกอะแดปเตอร์ต่างๆให้มันเข้าไปอยู่ในช่องมันเพื่อที่จะได้หมุน ฝาท้ายมันนะครับเก็บได้เนี่ยครับ จัดทรงอยู่ครับ ดันดันเข้าๆเนี่ยครับ อ่าได้แล้วก็ ปิดครับหมุน เสร็จแล้วครับ โอ้ใช้ได้ทั้งสองข้างเลยครับ สวยงามครับ ขอบคุณครับ